I won't let time, time, let it go.
โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในร้าน Robux นั่นเองโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในร้าน Smoke Shop นั่นเองเนาะหรือว่า Smokebux นั่นแหละนะครับผมกูจะช็อปไม่หยุดเลยเนาะเอาละก่อนอื่นเลยครับผมสมัครสมาชิกก่อนก็ได้นะเอาโอเคสมัครไปเลยผมกรอกลงกรอกเลขอะไรไปนะครับผมชิวๆไป ชิวๆเหมือนนิวยอร์กไปนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ทำการสมัครเสร็จแล้วเนาะโอ้โหมีคนใช้ไปแล้ว ไอ ดี นี้เอาเป็นหนึ่งสองสามอ่าโอเค KINGNONKD หนึ่งสองสามเลยฮะ ใครอยากไปสุ่มก็สุ่มได้เลยนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้ว ทำการเข้ามาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาใน เพจนี้ไม่ใช่ดีมันเป็นเว็บเนาะเว็บนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ย ก็เข้าไปตรงที่ เติมเงินก่อนดีกว่านะครับผมแนะนำเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราเข้ามาตรงที่ระบบ VipServer ใช่ไหมหลังจากนั้นให้ทำการใส่ชื่อในเกมนี่เองนะครับ KINGNONKD นะครับหลังจากนั้นก็ทำการใส่เงินให้ผมห้าสิบบาท ผมเติมห้าสิบเนาะ โอเคครับเรียบร้อย กดเข้าไปเลยครับผม นี่เลย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ให้นี่เนาะกดตรงนี้ครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับมันจะเข้ามาตรงหน้านี้เลยเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็กดข้างล่างครับนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนรหัสเนาะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเลขตามราคานี้นั่นเองซึ่งตัวผมเนี่ยเปลี่ยนแล้วเนาะเป็นราคานี้นะ ตรงนี้นะครับทำการแป๊บหนึ่งนะ กดอ่ากดตรงไหนนะโอเค แป๊บแป๊บแป๊บคนดูครับปุ๊บปุ๊บ โอเคทำการใส่ให้ผม นี่ประมาณนี้อ่ะ หลังจากนั้นทำการกด save ครับ อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีเนาะกดตรงนี้นะคนดู ปึ๊บโอเคถูกต้องแล้วครับแค่นี้แหละนะครับผมคนดูครับ จริงๆเนี่ยมันจะให้ติ๊กด้วยนะตรงเนี้ยนะครับผมติ๊กตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บเนี่ยติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เลย นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งราคา map ผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทำการกดยืนยันนั่นเองนะครับยืนยันไปเลย นะครับอืม โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วทำการเติม Robux นะครับเราจะดูยังไงว่าเราเติมแล้ว กดตรงที่ตรวจสอบรายการนะครับ นี่เลยครับ Robux เราจะเข้าตรงนี้นะ ตรงเนี้ยนะครับผมปะสองร้อยห้าสิบ Robux ตรงเนี้ย จะเข้านะครับประมาณสามวันก็เข้าแล้วแหละนะครับไม่รอนานกว่านี้นะ มันไม่ถึง ห้าถึงเจ็ด วันหรอกแป๊บเดียวนั่นแหละนะคนดูโคตรเร็วเลยแหละนะฮะ โอเคนะครับผมอันนี้คือเป็นการเติมระบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นั่นเองนะครับผมเอาละท่านผู้ชมครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ร้าน Smokebux เนี่ยนะครับผมก็มีการกดผมแล้วก็รับฟาร์มด้วยเช่นกันนะครับ ฟาร์มเวล Blox Fruits ก็รับนี่นะครับผมหรือว่าฟาร์ม mastery ดาบประมาณนี้ทุกอย่างเลยนะครับผมก็รวมอยู่ในร้านนี้ร้านเดียวเนาะ Smokebux นะครับผมฝากด้วยกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมทำการขอตัวลาไปก่อนละกันบุยบุยจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับผม